ตอนนี้เราอยู่ที่
งาน Sweet and Bakery ค่ะ Fashion Island ค่ะ
ของกินขนมอร่อยอร่อยเพียบเลย
เยอะมาก
โอ้โห ของกินแน่นขนาดนี้รีวิวแน่นอนเลยค่ะนมถังแตก
เออ
คนจะรู้ไหม MadamPam คือ
คนไหน
คนไหน ระหว่างเดินมากี่รูปจ๊ะ
สองลูกค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ รีดไถแฟนคลับกูกะว่าจะรีดไถแม่ค้า ตอนนี้แฟนคลับมาขอถ่ายรูปแลกขนม ดาราสาวนะคะ ยืนรอ standby ถ่ายรูปนะคะ มาที่นี่เนี่ย แนว pastel street นะจ๊ะแต่งตัวมาให้ถูกธีมด้วยแบวแบว
โอ้โหใช่
น่ารักค่ะแต่เราสองคนน่ารักกว่าเลยดูออก
น่ารักที่สุด
เธอมันน่ากินมากแล้วฉันจะผอมไหมเนี่ย เธอร้านวาบิเนี่ยเขาบอกว่ามันอร่อยแล้วมันเลิศมากแล้ววันนี้มีเป็นร้อยร้านค้า
โอ้โห
แล้วร้อยร้านค้าเธอจะเดินหมดไหม
ต้องหมด
ต้องหมดใช่ไหม ขอซื้อขนมสายไหมหน่อยค่ะอ๋อไม่ใช่
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
อันนี้คืออะไรคะ ให้ชิมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ว้ายน่ากินมาก
อ๋อ my god ใช่
ไม่ เดี๋ยวหน้าเราด่าง
ใช่ค่ะ เนยเนี่ยมาจากฮอกไกโดเลยนะ
ฮะ ฮอกไกโด
ใช่
ไม่ต้องบินไปเองนะคะฟาร์มโชคชัยอดค่ะ ดอกไม้เท่าไหร่คะ
เขาไม่ได้ขาย
อ๋อไม่ได้ขาย เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านดังมาก เพราะว่าอะไรรู้ปะ
ทำไม
เหมือนซูชิปี้ซูชิล้วนๆมาจากเชฟดังเมื่อก่อนเนี่ยทำซูชิขายไม่ได้
อ่า
ก็เลยมาทำขนมแทน
อันนี้ก็คือจะเป็นแป้งพายสไตล์ฝรั่งเศสเลยชื่อวูเลวองทำเป็นคำแป้งตัวเนี้ยเวลาเราแช่เย็นมันจะยังกรอบและไส้ฉ่ำขึ้นด้วย
อุ้ยโลด
พอแล้วค่ะยาวค่ะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวคลิปยาวค่ะ เดี๋ยวผัวด่านะคะ
ของพริกจะมีเป็นเซตใช่
229 บาท7 ชิ้น
พอหลายชิ้นพริกก็เลยทำราคาลดลงมาให้ชุด
อ๋อ ถ้าเกิดว่าไปซื้อที่อื่นแพงกว่านี้นะจ๊ะ
ค่ะ
เชฟลี่ไอศครีม UFO อุ้ยกูคิดว่าช้างน้อยฉันขอคำได้ปะ
อ่าได้เลย บอกด้วยนะเป็นไง
ชิมเองเลยอร่อยมาก อยู่นะไม่ไรเลือด
อืม
ดีเนาะ
อร่อยมาก
เรื่องผอมนะมึง
ตัวนี้เป็นรสซุปมันม่วงนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นซุปทรัฟเฟิลค่ะ
ค่ะ ที่ใส่หัวหอมด้วยเหรอ
ชิมแล้วไม่รู้ใช่ไหม
เออ
ไม่รู้เรื่องเลยอร่อยอย่างเดียว
ไม่รู้เลย ใช่อร่อยมาก
มึงอยากกินไก่ย่างไหม
อยาก
ไก่ย่างวิเชียรบุรีก็เปิดสาขาใหม่
โอ้โหอันนี้ไก่เหรอ
ไก่ย่าง ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ เออ
รอให้โตก่อนอะไรนะคะ
สะเทือนใจมากค่ะ
สะเทือนใจมาก
เห็นแล้วรู้งานต้องรู้งาน
คืออะไรคะรู้งานมาก
โอ้โห
รู้งานค่ะปากค่
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ
ะ
เราไม่ทำอะไรค่ะเรารับของก่อนนะคะกินไม่กินค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีอ๋อไม่ได้
ค่ะ ร้านขนมพิเทอรี่ค่ะ ร้านขนมปังเนยครีมสด
ค่ะ
แล้วก็มูช็อกหน้านิ่ม ต้องคอยพยายามกระโดดให้ตัวเองสูงนิดนึง
ใช่ค่ะอ๋อหนูเอาเก้าอี้มาวางก็ได้
ตลอดเวลา
เออ
ค่ะลูกหนูเอาเก้าอี้มาวางนะคะ แล้วหนูยืนบนเก้าอี้นะคะ
ค่ะ
หนูเริ่มไม่แน่ใจว่า
น่ารักน่ารักเนาะ
นี่ตุ๊กตาบาร์บี้หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเป็นจริงๆเป็นหลักกิโลกับเสาไฟฟ้าค่ะ ฉันก็อยากเนาะ
ข้างในเป็นไส้แบบช็อกโกแลตค่ะ หวานน้อย
หวานน้อย
หวานน้อยด้วย
หวานน้อยค่
ด้วย
ว้าว
ขี้เหนียวน้ำตาลมึงทำไมคิวยาวจังเลยอ่ะ
ะ
ใช่ก็เพราะที่เนี้ยรู้ไหมว่าเขาได้รับรางวัลมิชลิน 4 ปีซ้อนเลยนะ
4 ปีซ้อนอะไรนะไอเลมองนะ
มิชลินบิบกูมอน
บิ๊กกุมอน
4 ปีซ้อน
4 ปีซ้อนแต่เดี๋ยวนะ ขายหนมอะไร รู้ปะ
ขนมอะไร
นมเบื้องกับนมถังแตก เอาน่ากินมากเลยอ่ะ
จริงน่ากินมากเลยเธออุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว เนี่ยเขารู้ว่าเราสองคนกำลังลดน้ำหนักกลัวเราอ้วน
ใช่ค่ะ
เลยให้มาแค่3 ชิ้นมากันตั้ง5
<laughs>
คน
ค่ะ
อ้าวดูซิจะเป็นอย่างไร อุ้ย
อืม
เดี๋ยว
อร่อย
อร่อยใช่ปะ
มันมีมะพร้าวอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ
หรอ
ใช่เธอต้องลอง
เอามา
มันสด
อร่อยอะคุณวิทย์ผมนั่นแหละได้รางวัลมิชลินอะ
ค่ะ
อย่างยอดเยี่ยม
<laughs>
ฉันมาตรงนี้แล้วคอแห้งแล้วอะคอแห้งมากร้านชาลีเนี่ยเขาบอกว่าช็อกโกแลตอร่อยมาก
อ่า ใช่
แต่กูเห็นแต่น้ำ
<laughs>
ช็อกโกแลตกับชาโกโก้ครับ
ชงมาสิคะ
ค่ะ
ชงเลยค่ะ
เขาบอกว่าได้รับรางวัลระดับ world class เลยนะ
World Class เลยใช่ไหม่มีรางวัลการันตีขนมอร่อยนะจ๊ะ
ใช ใช่ค่ะ
แล้วไหนอะถ้วยรางวัลการันตีไม่เห็นมีเลย
อ๋อพอดีว่าเขาเอาไปจำนำแล้วค่ะ ร้านช่วงโควิดเลยเอาไปจำนำก่อน
จำนำ
ชาเปลือกโกโก้เลยนะเธอ
จริงมะ
เอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาสกัดเป็นชา
โอ้โห
เมื่อตะกี้กูกัดก็ว่าไงรู้ป่ะ
ว่าไง
มากันสองคนให้แก้วเดียวเองเหรอคะ
ขออีกแก้วหนึ่งได้ไหมคะ
คอยก็ได้ก็บอกได้นะคะมากันสองคนก็ได้กินสองแก้วค่ะอร่อยเหรอมึ
ใช่ อร่อย
งอร่อยยังไงดูดิยิ้มดิ ลิ้นติดฟันนะคะอร่อยยันถึงเหงือก
มันเป็นกลิ่นโกโก้แบบ
มึงอย่าชวนกูคุยกูจะกิน
โอเค
เออว่ะอร่อยว่ะ
เนาะ
โอ้น้ำใสๆแต่ข้างในเป็นโกโก้ไม่ต้องไปถึงภูเก็ตเราก็ได้กินแล้วแหละ
โอ้
อันนี้น้องหมีเนยทำอยู่หรือเปล่าคะ ทอดใหม่แล้วหนึ่ง ว้ายมีไอติมด้วยโอ้โหร้านคาราเมลเก็บตังค์ไหมคะ ถ้าเก็บตังค์กูจะได้เอาคืน <laughs> นี่คือคนถือของของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือน้องของเบลนันทิตาแท้ๆนะคะซึ่งแม่ให้มาไม่เท่ากันนะคะชิมซิอร่อยไหมอุ้ยแต่จริตกินทำเป็นเล็กน้อยทำเป็นกินเล็กกินน้อยโอ้ย
ค่ะ เออ
มันกินยากด่าเขาสิ
อ่า
อร่อยไหม อย่าคนดูนะ กินก่อนแล้วมึงจะได้ผัวเชื่อกูเถอะคืนนี้มึงกับกูไม่ต้องนอนแล้วล่ะ
ใช่ว่าจะไม่นอนว่าจะดูซีรีส์ด้วยกัน
มาถึงร้านนี้เขาบอกว่าร้านเข้มต้องกิน
เป็นกาแฟโบราณ
80 บาทเพื่อการนี้แหละมึง
เออ โอ้โห
ที่เราเห็นน้องก็อย่างนี้นะคะเพราะน้องเขาไม่ได้แต่งหน้าค่ะน้องก็ใส่แมสปิดไว้นะคะเทโชว์ไปเลยค่ะเข้มไปเลยค่ะให้ตาเหลือกกันถึงเช้านะคะ
มีนมด้วยเหรอคะ
มีนมด้วยเหรอคะพี่ก็มีค่ะแต่ใหญ่กว่านี้เยอะ
เออ
น้องคะมาตั้งสองคนให้แก้วเดียวเองเหรอคะ
มีไอติมด้วยค่ะ
โอ้โหไอติมกาแฟน่าทานมากขอช้อนอีกอันได้ไหมคะมากันสองคนค่ะเดี๋ยวพอดีว่าเดี๋ยวติดเชื้อนะคะเชื้อกระเทยบ้า
อ่ะโอเคอ่ะมาลองกัน
ลอง เก๋มาก
กาแฟโอเลี้ยง
ไม่ต้องแดกเลยโอริโอเจ๊งไปเลย อ๋อไม่ใช่โกปิโก้
โกปิโก้
แต่อร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะ
มานั่งทำอะไรตรงนี้
เอามาเลือกเมนูอยู่เธอ
ใช่
ร้านจูนปังเขาบอกว่ามันดีนะไม่ต้องไปถึงอะไรนะบรรทัด
บรรทัดทอง
ร้านจูนปังเขาบอกว่าดังมาก
ดังมากแสดงว่าเธอรู้จัก
ไม่รู้จัก เขาบอกว่าอร่อยกูก็ต้องแวะกิน
เออ
มากันหลายคนนะคะแต่ทำอันเดียว มึงดูซิเขาตั้งใจทำมากเลยอะมึง
เออ
อันเดียวกวนอยู่นั่นเลยกูคิดว่าทุเรียนกวน
อุ้ย
หมุนเข้าไปเอาหมุนเข้าไป ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ การกวนทุเรียนไม่ใช่กวนได้แบบธรรมดาต้องมีการพัดด้วยให้มันเย็นข้าวหลังจำไว้ด้วยนะจะทำกับข้าวให้ผัวเนี่ยพัดอย่างนี้ด้วยแล้วผัวก็จะบ่นว่า
ทำอย่างนี้ ได้ ทำไม
มึงทำกับข้าวตั้งแต่เมื่อวานเหรอ มันเย็นขนาดนี้
แล้วเราจะผอม
สังขยามันน่ากูเลยนะคะกระเทยจงจำไว้ลงรองพื้นกรุณาเลือกให้ตรงกับสีผิวไม่อย่างนั้นหน้ามึงจะเป็นสีเดียวกับสังขยาค่ะ
ค่ะ
นะคะก็คือหน้าเขียวและเทานั่นเอง
ค่ะ
คือลืมบอกเขาว่าจะเอากลับบ้านนะคะ มีไอติมวางน่ารักแบวๆน่ากินกรุบกริบ
โอ้โห
ตอนนี้เราได้ทำการแยกร่างเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยทุกคนจะบอกว่า
มีคนขอถ่ายกับ MadamPam ฉันก็เลยช่วย
ใช่ ช่วยกันเราทำงานเป็นแพ็คคู่ค่ะแยกร่างแล้วหนึ่งนะคะ MadamPam ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีหลังถ้าเบลไม่ว่างเธอก็ไปร้องเพลงแทนเบล
ก็แน่นอนเราก็ feel นี้อยู่แล้วหัดร้องแล้วเรียนมาจากสยามพิกลพิการ
สยามกลการ
ไม่ใช่กูไม่ได้ไปเรียนกับเขา เมื่อกี้ก็บอกว่า MadamPam คะขอถ่ายรูปเลยค่ะ
ให้รู้ไหมคะ
ขออีนี่ค่ะ
ขอกูค่ะอีกแล้วค่ะ
อีกแล้วค่ะแย่งซีนกูหมดเลยนะมึงเนี่ย
ขอบคุณนะที่ให้ยืมร่าง
ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันตรงนี้นะคะร้านเครปจีนซึ่งเป็นเครปถั่ว
อืม
สด
สดด้วย
ใหม่ ไม่ค้างคืน
ค่ะ
ตัวแนะนำจะเป็นหมูหม่าล่าค่ะลูกค้าใช่
หมูมาล่านะคะอุ้ยตายแล้วมีกรอบๆกรุบๆด้วย
ใช่ค่ะเป็นเกี๊ยวค่ะ
โอ้โห
โอ้ยงั้นคุณวิทย์ต้องชิม
ใช่
นะคะอยากดีนักมึงเอาเลยค่ะ หั่นให้ด้วยในฐานะที่วันนี้คุณวิทย์มีเมียเป็นฝรั่งคุณวิทย์คะ
ครับ
Chinese crepe ค่ะ
เห็นในอินเทอร์เน็ตมานานแล้วอยากกินมากครับ
กินสิคะ
กินยังไงอะมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งประคองเมีย
อ๋อต้องกินให้ได้ค่ะเพราะว่าถ้ากินไม่ได้ถือว่าไม่รักฉัน โอเคจบแสดงความรักแล้วหนึ่ง
อร่อยอ่ะ
<laughs>
โคตรอร่อยเลย
จริงเหรอ
อร่อย
ลดและแล้วนะคะวันนี้ก็คือความสุขของคุณวิทย์นะคะ
โอ้โห
แดกแบบว่าชีวิตดีมากสรุปเรามากัน5คนไม่เหลือให้เราได้กินกันเลย
นั่นสิ
ค่ะ
โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวถ้ากินแล้วจะติดตมไหมอะคะ
นั่นสิ
อ๋อเข้าได้ง่ายเลยค่ะถ้ากินแบรนด์นี้นะคะไม่ติดตมค่ะ Truffle Kitchen นะคะ
ค่ะ
안녕하세요 วันนี้เรามาพบกับคุณแดจำกึงนะคะ <laughs> เชฟจากเกาหลีนะคะคุณแดจังกึมจะมาทำให้เราทานกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ เขาบอกว่าอย่ามาใช้ฉัน อันนี้ช็อกโกแลตนะคะ
ค่ะ
แม่ค้าจะรีบตัดไปไหนก็ไม่รู้กลัวห้างปิดก่อนหรือกลัวกูไม่ได้กินค่ะชวนมาที่ร้านอย่างนี้รู้จัก MadamPam ไหมคะ เหรอคะแล้วคนนี้ใครรู้ไหมคะ
ไม่รู้จัก
ชื่ออีเบลนะคะ
เบลค่ะชื่อเบลค่ะ
เพลงเสียงที่เปลี่ยนนะคะเป็นผลงานล่าสุดเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะ
เอาเขาบอกเขาแล้ว
พอบอกว่าเป็นเพลงเสียงที่เปลี่ยนปุ๊บจำได้ค่ะจำเพลงได้ไม่ได้จำมันได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากผลงานเพลงของเบลด้วยนะคะเสียงที่เปลี่ยนค่ะ
ค่ะ
โอ้
โอ้น่ากินมากนะคะ
ว้าว อร่อยภาษาเกาหลีว่าไงคะ บาซิตะ
1 2 3
สองสาม บาซิไซเออร์
ไปจะเยอะ ขวัญใจดาวเกาหลีแล้วหนึ่ง
เออ
และนี่คือเป็นไทยใหม่นะคะของโคโค่อิชิบังยะอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
Midnight อาโกโก้
ค่ะเขาบอกว่าเป็นโกโก้ของคนนอนดึก
ดูคิวนะคะต่อแถวยาวมากนี่เขาไม่ได้ยืนรอของนะ
โอ้คิวยาวมาก อ้าวเขายืนรออะไร
ด่ากู ถ้าทัวร์จะลงที่ช่อง MadamPam นะคะ
ค่ะ
ตัดหน้าเขาแล้วค่ะ
เออ
ตัดหน้าท่านผู้ชมที่รอยืนรออยู่นะคะเขาด่าบอกว่ามาทีหลังทำไมได้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เพราะสวยเพราะอะไรพอดีว่าโฆษณาร้านให้เขา
ค่ะใช่ค่ะ Midnight A Go Go เป็นยังไง
อันนี้นะเข้มก็ยังไม่หมดนะอันนี้
เข้ม
Midnight
เออ
อาโกโก้ สรุปวันนี้ไม่ต้องนอนค่ะ3
ไม่ต้องนอน
วันค่อยนอนนะคะ โอ้ยอร่อยว่ะพี่คะขออีกแก้วให้อีเบลได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรกูชิมกับมึงได้
ได้เหรอ
ได้
เดี๋ยวติดเชื้อบ้านะ
โอเค
ไปเอาหลอดใหม่เพื่อนเดี๋ยวติดเชื้อบ้า อ๋อได้เหรอคะอ๋อก็ดีค่ะมากันหลายคนนะ
แล้วเขาจะตบกูไหมอ่ะ
ไม่เหลือค่ะ เมืองกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ
อ๋อชื่อร้าน Sweetie and Paul
สวัสดีแอมเพอร์นะคะโฮมแมนนะคะอันนี้คือข้อดีของการมีผัวญี่ปุ่นนะคะ
Homemade Gelato ใช่ ให้
ให้แล้วก็ฮิ นะคะเฮ้ยไอติมเนี่ยเป็นวัตถุดิบจากประเทศไทยนะคะก็คือแบบว่าเป็นขนมไทยแล้วก็มาดัดแปลง
ค่ะ อ่า
เป็นรสชาติของไอศครีมนี่นี่นี่ดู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 โอ้ยบ่าใหญ่ค่ะบัง
น่ากินมากเปียกปูนเอาสิ
น่ากินเนาะ เอาสิซ้อน2ไปเลยจ้าที่คล้ายอย่าซ้อน3นะคะเดี๋ยวตำรวจจับค่ะ
ค่ะดู presentation เธอฉันนึกถึงอะไรรู้ไหมโอมากาเสะ
โอ้ย อะไร โอมากาเสะแล้วหนึ่ง
มีให้มะพร้าวให้
อ๋อตอนแรกคิดว่าสายน้ำเกลือค่ะ หน้าเหลี่ยมเหมือน MadamPam เลยค่ะ
ข้างบนนะคะใบเตย
ค่ะ
ส่วนข้างล่างเนี่ยกากมะพร้าวเผา
ตอนนี้นะคะได้ทำพิธีมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตัดริบบิ้นเลยค่ะ
ค่ แล้วน้ำอันนี้คือเราทำยังไงอ่ะ
บีบสิคะ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
มึงไม่ใช่ยาฉีดสิวค่ะ
ลองดูนะคะ
ตักค่ะ
ต้องกินพร้อมกันเลยใช่ไหมคะทั้งสอง
อ๋อใส่ปากแล้วก็แดกได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
อร่อยไหมคะถ้าไม่อร่อยแม่ค้ายืนอยู่ด่าได้เลยค่ะ
มันเป็นการกินไอศครีมที่เหมือนกินขนมไทยอ่ะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยใช่ไหมสรุป
อร่อยอร่อย
คือดีผ่านนะคะเดี๋ยวร้านนี้ต้องจดไว้นะว่าอร่อยจริง
อร่อยจริงค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะชาผีจีน
ใช่ เออ
ชาผีจีนที่เขาแปะหน้าผากอ่ะ
เออ เฮ้ยชื่อร้านอะไรอ่ะ
อานันต์จะปั่นชาเย็น
ไม่ใช่มันต้องเป็นอนันต์จปัญชเยอปติเทเทนาอปัจชยาอปติเทเทอือ
สรุปหอนไปเลยนะคะ
ใครเป็นคนบอกให้เล่นมุกนี้
การตลาดมันบอกให้เล่นแป๊กชิบหาย
เออแปลกมากเลยอ่ะ
ไอการตลาดอะหนีไปไหนแล้วไม่รู้แต่อีแม่ค้าเนี่ยบอกจะเชียร์จะหอนไม่เห็นหอนเลย ชาไทยสเลอปี้
ใช่ค่ะ
ในเซเว่นไม่มีนะคะมีที่นี่นะคะ
ค่ะ
รอกินแป๊บหนึ่งนะคะช้าค่ะแม่ค้ามือสั่นอ่ะโดนมีดบาดหนึ่งครั้ง
อนันต์จปัญชเยอปติเทเทนาอปัจชยาอปติเทเทอืออันนี้ร้องหอยหัวแล้วเหรอคะ
มึงมันน่าจะเล็กแล้วก็สั้น
โอเค
แก้วแก้วแก้ว
อ๋อแก้ว
วันนี้ไม่ต้องนอนแล้วค่ะ ลงยันคาถาเรียบร้อยค่ะผีไม่หลอกคุณแน่นอนค่ะวันนี้ผีบ้านผีเรือนก็ทำงานหนึ่งวัน
ค่ะ
นะคะขาวกว่านมกูอีก
เออ
นมมึงก็จะขาวไม่เท่า
โอ้ไม่เท่าอ่ะ
นะคะดังนั้นเนี่ยจะมาเป็นนมเหมือนกันไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเรากินครบ8ร้านเมื่อไหร่นี่เลยค่ะสแตมป์แล้วเราก็จะได้รับขนมแบบนี้
อ่า โอ้โห
ครบ8ร้านไม่ต้องผอมแล้วละจ้าเธอ
ดูสิ ใช่
เอาไปแลกขนมได้เลยนะ
ค่ะ
กินครบ8ร้านได้ขนมตามนี้เลยค่ะ
นี่เลย
อิ่มแล้วยัง
โอ้โห
อิ่มไหมมึง อิ่มไหม
ที่สุดที่สุด
ที่สุดใครจะมาก็รีบมานะคะงานจัดถึงวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะคะเดือนหน้าไม่ต้องมาแล้วค่ะไม่มีงานนะคะอีเวนต์อื่นนะคะแต่ถ้าใครอยากมารีบมาด่วนเลยค่ะที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ขอบคุณฝาแฝดด้วยนะคะที่คิดราคาค่าตัวย่อมเยาวมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่เอาค่าตัวทั้งหมดมาให้กูนะคะ
ค่ะและที่สำคัญให้กูแต่งหน้าทำผมเสื้อผ้าหน้าผมด้วยนะคะ
ทุกอย่างแม้กระทั่งชุด
นะคะ